ตั้งแต่ทีชนพัฒบริษัททั้งหลายวันนี้ตรงกับวันที่17มกราคม2532รววันบรรทุกเสียงโดยจะว่าก,การพูดวันนี้จะเป็นการพูดในรายการวันที่13มกราคม2532 <c oughs> ่ายีนจะบอกว่าตอนเช้ามืดตอนตีสี ของวันที่ามกราคม2512ตื่นขึ้นกว่านอนเวลาตี20.4เพเวลานั้นเป็นเวลาเชิญธรรมถานในตอนดึกเป็นประจำวันแต่จะต้องว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทมีเรื่องแปลกที่ต้องคิดเพราะว่าไม่ทันจะลืมตาพอมีความรู้สึกตัวขึ้น แต่ห็นภาพพระองค์หนึ่งลอยอยู่บนาศาศแต่การลอยของท่านไม่ใช่อยู่ในท่าอยู่มื้วก็ท่าเดินและท่านนั่งตรงการลอยในท่านอนรูปร่างอ้วนๆลักษณะสูงต่ำประมาณกางคนเป็นลักษณะคมผสวเลือดสสงสีก็พิจารณาดูว่าพระองนี้เป็นใคร ตามความรู้สึกคือว่าพระองค์นี้เคยรู้จักกันมาก่อนเราเป็นคนที่เคยฝุดเมื่องกันมาในชาตินี้ก็มองเท่าไรก็ไม่เห็นหน้าก็มีหน้าผ้าคลุมหน้าคลุมทั้งตัวก็จึงไม่รู้ว่าท่านองค์นี้เป็นใครแลว้วขณะการอนอนบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ตามความรู้สึกบอกว่าเวลานี้พระองค์นั้นตายแล้ว แล้วจะเป็าการตายสดสดรร้อนไม่นานนักอาจจะไม่ถึง24ชั่วโมงนีพูดถึงตามความรู้สึกของนุ้นรู้สึกรายกดถ้าจะถามบ่าวลบานั้เนเจริญกรรมฐานลูอ,อย่งอจจังก็ต้องตอบว่ากรรมฐานการใช้าโทนาต่อนหลับปนิพัทธเป็นกปกติ พิจารณาก็ด,กดีภาวนาก็ตามเวลาก่อนหลับทำเสมอแต่วเวลาหลับปัญญาท่านพุทธบริษัทท่านถือว่าเป็นการทรงอารมณ์ในสมาธิกองน,นั้นแต่ถ้าว่าเวลาตื่นขึ้นมาเวลานั้นยังไม่ทันภาวนาแค่มีความรู้สึกตัวแต่จิตมีความรู้สึกรับรู้ลมหายใจทออกม้มจ็เกิด ถา้าถามว่าเป็นการใช้ทิฏฐิยานใช่ไหมต้องตอบว่าไม่ใช่ภาพนี้เป็นภาพอุปเเดงของตนเองเขาสามารถจะบังคับได้จะนั้น,นภาพนี้มีผ้าคลุมที่สะคลุมตลอดตัวเพื่อคลุมผ้ายังไม่สามารถจะมาคัดให้เปิดผ้าได้ถ้าเป็นทิฏฐิปยานก็สามารถจะมาคัดให้เปิดผ้าได้เลาเมอยาจะรู้ชื่อพระองค์นี้ ความรู้สึกก็ไม่ยอมบอกความีีความว่าชื่ออะไรก็ไม่มีความต้องการชื่อเข้าจริงๆก็มีเสียงผู้ชายกับผู้หญิงดังมาจากนาอากาศผู้ชายบอกชื่อพ่อผู้หญิงบอกชื่อแม่ใจว่าผู้หญิงเป็นลักษณะคนบางๆผงวขาวลักษณะโสูดทรงดี ผู้ชายก็เป็นคนรูปร่างค่อนข้างใหญ่ลักษณะผิวเนื้อสองสีค่อนข้าง,งขาวลักษณะท้วมท่านบอกว่าพระองค์นี้มีพ่อชื่อนี้และผู้หญิงบอกว่าพระองค์นี้มีแม่ชื่อนี้ถ้าจะมาไม่รู้แม่แต่ชื่อท่านผู้ตายยังจะไปรู้ชื่อพ่อแม่จะเพื่อประโยชน์อะไรก็ยิงไม่มีการสนใจ ว่าพ่อแม่คืออะไรนั่นเป็นเรื่องของพ่อของแม่แล้วก็ไม่อยากจะจำเวลานี้ก็จําไม่ได้อยากจะรู้ชื่อของพระน,น,นี้นมืเท่าไรต้องการเท่าไรก็ไม่สามารถจะรู้ได้จึงคิดว่าไม่รู้ก็แล้วไปยังม,มาคิดในใจว่าพรน์นี้ตายแล้วหรือยังเวลานั้กำรังกฎภาพพระสิบสามองค์ พระสามองค์นี้พระี่มีความสาคัญบรรดาท่านพุทธริษัทจะเป็นพระอะไรมั่งก็ไม่พร้อมบอกลรยอยูน่หน้าพระนี้นแสดงว่าก่อนที่พระจะตายพระองค์นี้จะเห็นภาพพระสามองค์นี้ลอยเบื้องหน้าเวลานั้นก็มีความชื่นใจว่าลักษณะอย่างนี้พระเกิดขึ้นก็ไม่มีความจำเป็นต้องถามว่าพระองค์ตายแล้วุะหรือมีทุกข์ ในการผู้หอมพระบรรดาท่างพุทธบริษัทแต่การบอกข้งความสุขดโดยตรงดังนั้นพระองค์นี้อย่างต่ำก็ไปสวรรค์ถ้าจิตใจมีความมั่นคงก็ไปสุมาโลกถ้าเวลานั้นเวลาที่ใกล้จะตายร่างจิตใจไม่ยมอมร่างกายก็ไปนิพพานพวกนมิตรานในบรรดาช่างพุทธบริษัทของไม่หนักนักสำหรับคนที่มีความเข้าใจ อาตมาก็ย่งมาพูดเรื่องนี้อีกแล้วน่าเสียยเร่มเดีออยวกันก็มีพระองค์หนึ่งท่านมาดา่าบอกว่าอาตมาไม่ไม่เข้าถึงนิพพานต้องแ้ต้องไปอาบายภูมิือเวลานี้มันยังไม่ตายเมื่อเมื่อมันยังไม่ตายก็ไปนิพพานกันก่อนเวลาตายแล้วมันจะไปไหนก็ช่างมันปะไล่เขาบรนดาท่า,น,านพุทธบริษัทจะไปจะไปจิตใจท่างพระด่าเลยมีความสำคัญ ผู้พระพุทธเจ้า,าวว่านาคิโลเกยนิริโตคนไม่ถูกดา่าไม่ถูกว่าไม่ถูกคุณพาไม่มีเลยในโลกเป็นของธรรมดาตะว่าพระรามน,นี้็ไม่ด่ากันในเมื่อภาพนั้นอย่างลอยชัดลืมตาก,ก็เห็นหลับตาก,ก็เห็นว่าคุาภาพเห็นเฉพาะหลับตาเนี่ยแล้วก็จะเรียว่าไม่ใช่ภาพจากคุปขุยายนเป็นภาพที่สแสดงให้ปรากฏ เวลานั้นก็มีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าพระองค์นี้ถ้านจะไปสู่สุคติท่านไหนหรือว่าไปสู่ทุกขติถ้าไปสู่ทุกภูถาก็แสดงว่าสแสบดบงว่าตัมราพียังน,นึกถึงลุงทั้งสองตอนึกถึงท่านลุงท่งา,าน,นาจะมาท่านไม่มาเฉพาะสององค์เวลานั้นปรากฏมาเต็มไปหมดโตเยอะแยะมากมาย แค่นึกในใจว่าพระองค์นี้มีบุญจริงๆนะเวลาสุดท้า,ายของท่านมีเทวดามีภุมสนใจวนถามลุงว่าพระองค์นี้นะเคยมีบาปไหมตั้งแต่เกิดมาเคยทำบาปประุศนไหมลงุงท่านก็ตอบว่าคนที่เกิดมาในโลกจะไม่เคยทำบาปลงหาแสนยาก เกิดบกวล่าวด้วยว่าไม่มีใครเลยในโลกที่ไม่เคยทำบาปการฆ่าบุปมดเห้ตายก็บาปบูยงให้ตายก็บาปการด่าเขาก็บาปนิพาเขาก็บาปมันบาปไปหมดการพูดรดมดให้จบบาปการดมสุราเมรายกบบาปรักคนที่เขาไม่รักอนุญาตเขาไม่อนุญาตให้ก็บาปเสีอของที่บุคคลอื่นไม่ให้มาเป็นเพราะตนดยไม่ชอบทำก็บาป ท่านบอกว่าคำว่าบาปย่อมมีแก่คนทุกคนก็ถามท่านบอกว่าถ้าอย่างนั้นพระองค์น,นี้ถ้ามีบาปเวลานี้ไปสวรรค์ได้โสสุขติหรือทุกติท่านจะตอบตรงๆว่าเวลานี้ด้โสสุขติแต่มันดาตป็นพุทธบริษัทคำไม่สุขติหมายถึงสวรรค์ก็ได้สมมาโลกก็ได้นิพพานก็ได้อาตจจมาก็าถามท่านตอบไปว่าไปโสสุขติท่านไหน ท่านบอกให้ตะบรรดาแทนพนบริษัทไม่ควรจะพูดมีเสียงหนึ่งก้องเข้ามาบอกไม่ควรจะพูดในเมื่อมีเสียงก็้องเข้ามาสนับพูดไม่ควรจะพูดก็ขอไม่พูดถือว่าถ้ามีความสุขแล้วก็ใช้ได้ต่อไปก็ถามได้บอกว่ากรมที่ผู้ผู้น่าข้องใจงพษะ,ะอค์นี้มีอะไรบ้าง ท่านบอกว่าตัวท่านองค์ก,ก่อนจะตายก็มีความกังวลอยู่อย่างหนึ่งนั่น,นคือประมงงานต่างๆบางครั้งเขาทํางานเพื่ออะไรเพื่อสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์สร้างเส้นลาสารบางเรื่อสร้างวัดสร้าง,าง,าง,างอะไรก็ตามแต่ว่าท่านประมงงานคนเขาถาวายทานใครถาวายสปัตใจจะวัดด้วยแล้วก็มาแาวะถาวายให้กันอีก อาการนี้ถ้ามีความคงใจยอยู่เล็กน้อยคิดว่าเป็นจิตที่ไม่สมควรที่เรานาํามาไว้ของเราน่าจะถาวายไว้วัดนั้นแต่เจ้าิ่งนั้นทําไปแล้วก็ถาม้วยว่าถ้าอาการอย่างนั้นแต่การบาปือไม่บาปเขาถาวายให้ท่านวัดแจกจ่ายโฆษนาวัดจะสร้างโบสถ์สร้างเวลายการเรียนสร้างอะไรตัวอะไรก็ตามแต่เขาถาวายววัดแล,วแล้วก็มาแไ,วาไวหวท่านด้วย ท่านหลวงจะบอกว่าการถวายให้ก็ถือสุก่าเป็นทรัพย์ถึงวนตัวเขาตั้งใจถวายนสยวนตัวจัดว่าเป็นบาปไม่ได้แต่เรื่องหน้าข้องใจมีอยู่นิดเดียวเพราะว่าจิตตรงนี้มีกังวลใกล้โลภะถึงแม้ว่าจะไม่เป็นบาปก็น่าจะเสื้อสละมอบหมายไว้กับวัดนั้นเป็นเพื่อนเป็นเนื่วนกับสน เป็นการสร้างเจริญสัตวาจะบรรดาท่านพุทธบริษัทสร้างความพื่มใจแต่นี่บางครั้งท่านเถลยไปนำมาวัดด้วยอันนี้ไม่เป็นปัจจัยส่วในบายภูมิแต่พระโอษัสษิต้องข้องนิดหนึ่งที่อาจารที่จะไปนิพพานเมืถามท่าน <c oughs> าว่าในรมหนักไหมท่านบอกว่าไม่หนักก็รวมความว่าเรื่องพระองค์นี้บรรดาท่านพุทธบริษัทตลาดจริง ที่อยู่ยก็ลอยห็นต่อมาในตอนเช้าเวลาประมาณบดบงเเศษมีเจ้าหน้าที่เอาโทรเลขไปส่งให้ในโทรเลขมันบอกว่าหลวงพ่อมหาทองตอนวัดมันธาวเชียงวดอุดรมรณะภาพเรื่มประที่13มกราคม2532ท่านที่โทรเลขมาที่วัดกระแส โลมุดในใจว,โโว่าโอ้โฮพระองค์นี้ไม่ใส่ไข่คือพระมหาทั้งปอนดนั่นเองพระมหาทั้งปอนด์มุ่งความจริงท่านไม่ใช่ฤทธิ์ธตมาสุดตรงแต่ว่าท่านยอมรับนับถือถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของท่านอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นลูกิศิษย์เหมือนกันแต่ด้วยว่าซึ้นขึ้นกฎของกรรมทเป็นอาวุศลนต่างๆก็ยังมองไม่เห็น เะนั้นเจก,กันนายของท่านบุคนเคเซนเจ้าหน้าอำเภอองค์นี้ถ้าจำไม่ผิดบุก็เป็นปร,ริญญาอรปโยคถ้าได้ป,ปริญญาปริญญาทางพาษศ,ศาสนาโดนว่าจะเป็นด็อกเตอร์มาจากอินเดียถ้าจำไม่ผิดนะแล้วต่อมาก็มาเป็นเจ้าหน้าอำเภอที่อำเภอที่จังหวัดสุโขทัยถ้าจำไม่ผิดก็เป็นผูศานสนาลายัย ต่อมาก็ลาออกจากเจ้าหน้าอําเภอมาอยู่อิสระอย่างนี้ก็ถือว่าต้องการีาษีก็เป็นความดีเพราะนั้นเมืม่อวัดพเยเลิกเมื่อแตมาเองว่าจะไปก็ไปไม่ไหวกำลังป่วยหนักอาการทางท้องคุบมากไม่ได้ส่งใจโดย,ย่ดวยพระบรรดาทการบริษัทได้บอกความว่าพระที่มันลอยหถึงคือสมหาทางสอน ท่านมหาธรรมปอนในก่อน,ววนที่จะบักชุดเห็นพระสามองค์ลอยอยู่เบื้องบนจุดเดียวก็จดจ่อจับอยู่ที่พระสามองค์นั้นอย่างนี้็แอลรมของมหาโุตลแนะบรรดาทา่านพุทธศาสนิกชนถ้ามหาธรรมปรานจะไปไหนนั่นมันเป็นเรื่องของท่านสงความดีที่ท่านทำไปแล้วขอบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นสาวกพระองค์สำนึกทราบที่แก้ว จงพาคณะษาวามดีที่มีไว้แล้วเหมือนเครรยษาความทิมตาทุเตยก็มาคุยเรื่องวิชา,า,าการวิชาวามรู้ที่สุด,ดที่บรรดาท่านพุทธบริษัทนั่นมีสามนับเรื่องมาสมบทของกรรมฐานคือวิชาสามและภัญญาหกท่านฟังให้ดีนะวิชาส,สามน่ะมีสามอย่างคือหนึ่งพุทธจักรุญญาณ สองปรบภูวิวายสามสุญ,ญานสามอาศรกัลยานถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็คือว่าหนึ่งมีจิตใจเป็นทิพย์คล้ายตาทิพย์สองปรเภูวิวาสามสญ,ญาณอนุชาได้โดยไม่จำกัดและก็สามอาศรกัลยานทำกุเลทห้สิ้นไปถ้าถึงด้โสดาสีทานานาคาหังอย่างใดอย่างหนึ่งก็ถือว่าเป็นวิชาสาม ถ้าหากว่ายังไม่ถึงไปโสดาบันขึ้นไปก็ถือว่าได้สองในวิชาสามเรื่อเแนาคิดปุญญาญะปกติวิวาสานุปญญา,ญญาแล้วก็สำหรับอาสญญาหกเมืองคือทิอุกทุกได้แสดงฤทธิ์ได้หนึ่งแสดงฤทธิ์ได้สองมีทิฏฐิโสดาบันมีคิดเป็ญญปญญปญญนทุกข์หน,นุนใจหูเป็นทุกข์รู้จักกำหนดรู้ใจคนอื่น รอรแลึกชาติได้ไม่จำกัดถ้าได้ตาที่เป็นควยานหูไปทิฏฐิประสปค์ยานนะแต่ห้าได้ทุกุญยานคือตาเป็นทุตได้รูด้ยดวยจธรรมอัสวะให้ส้นไปเมื่อมาเป็จนนาจากสมถานทุสุให้สมบัติา่านพุทธริษัเห็นว่าท่านที่ได้อย่างตำ่ำ จะเป็นพูดได้จากสองในคาสามตัวอันดับแรกจะวสุดทุกข์ขยันนั้เกิดก่อนสาม,มารถเห็นสีเห็นน้ำเสวยได้เห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นปรมโลกเห็นน้ำเสวนเราได้การตอบใจตามความรู้สึกของจิตเราสองปุบเป็นวิวาส,า,มมา,สานุสติยานสามารถเลือกชาติได้โดยไม่จำกัดทั้งสองอย่างนันบรรดาท่านพุทธไิสัต ถ้าทำให้คล่องจะถือว่าทุกคนมีความคล่องสองในวิชาสามท่านยังอยู่ในหมวดของวิชาสามจำให้ดีนะแต่ทุกคนที่ทำได้แล้วอย่าทิ้งจะต้องทำให้คล่องจริงๆสุดฝนทุกวันอย่าทิ้งเพื่อจะพักมืดครั้งหนึ่งก่อนหลับครั้งหนึ่งเอาจิตใจกลับสมาธิถึงได้คำว่าทุติยานถ้าทิ้งได้สองสามวันจะเฟือ ใหการรู้จากจุดท,ที่เรียกว่ตทุกุญญจงอย่ารู้เองเฉยๆให้ถามตรงองค์สมเด็จพระม,มาท่ทาพรธเจ้าถ้าบนมีคนเราค้านบอกว่าพระพุทธเจ้าสนิพพานไปแล้วถามที่ไหนก็ตั้งใจถามเถิดไม่จะเป็นพุทธนิมิตก็ได้ให้เห็นว่าเป็นพระพุทธเจ้าเราก็ถามแต่มีความรู้สึกว่าคาตอบเป็นยังไงจ,จ,จำว้างจำว้าจำว้างว่านั้นคือไม่ต้องผิดผูกแน่อย่าสงสยัย ในกาอนพื่นึกถามพระพุทธเจ้าให้สร้างใจทันจิตใจใสะอาดจะมีวนห้าราการก่อนมวนห้าส่วนหนึ่งคว,ความรักในกระหว่างเพื่สองความโกรธหรืความเพยาาียรบสามความง่วงสี่จิดโค้งสั้นหา้หาหา้หาหา้ากว่าเรื่องที่สามสามจิดโค้งสั้นสี่สั่งขอโทษอเมนะ่ิก ม่งความรักในระหว่างภูมสองความโกรธทุกความจบา็บปดสามความวาง่วงตีจิตโรงชั้นห้าสงสัยในผลการปฏิบัติทั้งห้าอย่างนี้ใหญมีในะจิตธรรมดาเป็นพุทธบ,บริษัทเฉพาะเวลานั้นเมื่อจิตสะอาดสำนวนจับภาพพระพุทธเจ้าภาวนาจับลงไม่ใจเขาออกแต่ประเดียวหนึ่งพอจิตเป็นสุขละภาวนาละลงไม่ใจเขาออกก็จิตจับภาพทันที ยารู้กษ์อาจจะรู้ไหลได้ทุกอย่างแต่มาการฝึกจริงๆมันมากกว่านั้นก็มาดูหมดข้อปัญญาว่าท่านที่ฝึกไปได้แล้วมีอะไรบ้างในหมวด้อปัญญาที่ท่านได้แล้วหนึ่งแสดงฤทธิ์ได้กา,ดการแสดงฤทธิ์ต่อแสดงศาสตร์ทางกายนี้มาเด็กฝึกให้ถามว่ารูผู้ขุดทำได้ไหมก็ต้องตอบว่าทําไม่ได้ ทางนี้พเพื่ออะไรุงบอกว่าท่านที่ทาได้แล้วก็ต้องทําไม่ได้้าจะรมะเองมาทําไม่ได้จริงๆนะไม่เช่าทาได้แล้วบอกว่าทำไม่ได้ก็ต้องถือบอกว่าทําไม่ได้จริงๆาการแสดงฤทธาเมื่อสาวโดยสายไม่ได้เจ้ฝึกฤทธิ์ทางใจให้ที่เรียกว่ามโนโมยิทธิคําว่ามโนโมยิทธิแปลว่าผู้มีฤทธิ์ทางใจ นั่นหมายความวันนำเอาใจพรอที่สมาดายกายภายในไปสวรรค์ก็ได้ไปปรมโลกก็ได้แต่เาลานั้นจิตสะอาดไปนิพพานก็ได้หรือว่าถ้าหากว่าจะต้องการปรมโลกประเดนเสดสละายสติแข็งก็ได้นั่นเป็นลทธิทางใจจริงๆแล้ว,ว่าใช้ได้ผลเหมือนฤทิ์ทางกายกลทธิ์ทางกายถ้าก,าย,กายป่วยเข้ามสบายเมือการคลื่น ถ้าใช้ฤทธิ์ทางใจร่างกายจะเป็นยังไงก็สร้าง,างใจใช้ได้เสมอร่างกายจะเพียลุกไปขึ้นก็ไม่เป็นไรเจ้าไปได้เพีววงว่าการใช้ฤทธิ์แม้แต่ทางใจถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเป็นยาหกการแสดงฤทธิ์ได้ทางใจก็เป็นครึ่งหนึ่งของการแสดงฤทธิ์เป็นอัตรายะขอเป็นยาหก็นส่วนหนึ่งข้อที่หนึ่งสอง,สงที่เป็นเสาติยาน ในสื่อได้เห็นี่าทุบส์หูทิพย์ควานเพียงท้ใช้คำว่าทุบสดติยานมีความรู้จากระสาทหูคล้ายหูทิพย์ในสมัยความว่าถ้าต้องการได้ยินเสียงจวเป็เสียงคนเสียงสาวเสียงพูดหญิงสียสาวเสียงที่บรรดาเสียงสมเอเสียงท่านผีอยู่สูงกว่านั้นเราต้องการจะรู้อะไรก็รู้ได้ ไม่โคประกาศหูทุสถ้าเราใา่หูทุที่มันจมไม่ลงเสียงคนเสียงสัตว์ในป่าในโลกนี้มันดังไม่ขาดสายถ้ามีประกาศหูป็นทิศมันจะได้ยินหมดถ้าได้ยินไม่รู้ว่าเรื่องอะไรต่างภาสาเสียงกันถ้าจมมาก็กลายเป็นหูดื้อไปความจริงต้องเรียกว่าทิปโสตยสา,ยามีความรู้สึกทางใจททงเท่าทางหูเหมือนกับหูทุส ไม่ได้เสียงใครเขาพูดเวตั้งแต่เมื่อไรไม่ว่า,า,ารรจะเป็นการมรียนรีมกลับเแสงแสงกลับรสงไข่กลับก็บตามเขาพูดวตั้งแต่เมื่อไรถ้าต้องการจะทราบเสียงนั้นจะทราบเสียงทันทีว่าท่านคนไหนพูดอย่างไงท่านบทตาทท่านบทตาทแบบยังไงท่านบทถามถามว่าอย่างไางเป็นต้นเสียงคนเสียง,งดาวเสียงเทวดาเสียงผีก็ทราบหมด ว่าน,นี้เครื่องหูยาวต้องการจะรูก้ก็รู้วันนี้ถ้าหายแชาประสาทหูจะได้เทายานทางหูได้ก็ถือว่าได้อีกหนึ่งในสัญญาหูแต่ทุกคนึกแล้วต้องทําให้คร่องต่อไปจะรู้จักสมุดใจคนอื่นที่เดว่าเจโตปิยานคาวมาเจโตร,ริ้วานรู้จะรู้จิตใจถ้ะรู้รู้จักใจคนอื่น คือเขาเลึกอย่างไรเขามีสุขหรือเขามีทุกข์เขามีความรู้สึกเป็นยังไงเราสามารถทราบไม่ต้องเดาทางสีหน้าไม่ต้องเดาทางการตัวการรู้สึกอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นความรู้สึกท,ท,ที่ไม่หนักคือไม่ต้องรู้จักหน้ากันเลยเพีนแต่เพียงได้ยินที่ว่าท่านคนนั้นอยู่ที่ไหน,นเราอยากจะทราบว่าท่านคนนั้นมีความสุขหรือมีความทุกข์ มีความเป็นอยู่อย่างไรจิตใจมีความรูมม้สึกงไงเราก็จะรู้ท่านคนนั้นเป็นผู้ไดชาญโลภีขั้นไหนเราก็ทราบเป็นพระหรือเจ้า,าขันไหนเราก็ทราบในการที่จะรู้การที่จะทราบจริงๆบรรดาพระผู้โดยสารเพื่อให้มั่นยันเพืงอให้ถามทรงพระพุทธเจา้าจะขอพูดข้างหนึ่งจะมีคนค้านว่าพระพุทธเจ้านุาาพพันไปแล้วถามใคร อย่าลืมว่าพระเจ้าท่านไม่ได้ผนไปจากโลกทั้งสามโลกเนีย่ยสมมาโลกคุอว่าโลกโลกโลกพราะพุทธเจ้ามันผนไปด้วยเคาังนึกถึงท่านพระพุทธเจ้ายังอยู่นั่นคือวิชาความรู้ให้นึกถึงพระพุทธเจ้าจะปรากฏเป็นงภาพพุทธนิมิตเกิดขึ้นภาพพุทธนิมิตน,น,นั่นจะเป็นองค์ทั้งนั้นสิมิตต่างก็ถือว่าเป็นพระพุทธเจ้าก็แล้วกันให้โทนถามโดยตรง รับคำตอบแบบไหน่อแบบนั้นทันทีจะไม่ผิดไม่ว่าใครทั้งหมดอย่างนี้หน,นึ่งเลยขออนุญาตเืัวรู้ถ้าตอบฟังก็ฝึกเภิวาสามวิยาริชาติได้นี่ก็เป็นอติยาอะไรชาติี่ต้องฝึกใจสมติเมสมอวิธีฝึกไม่ต้องเรียนลำดับถ้าเรียนดับชาติหนึ่งสองสามค่อยลงไปนี่เหนื่อยมาก ต้องการรู้ชาิไหนเป็นอะไรไม่ใชภาพนั้นถ้าจะดูถามตรงพระพุทธเจ้าถ้าคอยเห็นภาพโดยอันนี้ไม่ยากถ้าใช้วิธีถามพระพุทธเจ้าแล้วก็ใช้คอยเห็นภาพ,าอ,อ,ภาพอันนี้ไม่เป็นสารผิดแล้วต่อไปเราทุติพุทธกุยานตาทิพย์ตัมีความรู้สึกทางใจใคล้ายตาทิพย์อันนี้ไม่ยาก แต่งทุกประญานี้ใครอยู่ที่ไหนต้องการจะทราบลักษณะเป็นยังไงรู้หมดถ้าหากจะให้ชัดจริงๆอย่าลืมถามพระพุทธเจ้าอีกทีทุกอย่างอย่าลืมทิ้งอย่าลืมเพราะทดลองมาแล้วถ้าต้องการรู้ด้วยตนเองนี่มันทีนั้นก็พลาดผิดได้ทราบได้บางทีผิดไม่มากทราบไม่มากกรรมก็ผิดถ้ายัางมีผิดมีตรงต้าถามตรงพระโตเก้าไม่มีผิด หกสวัสดยานทำกิเลสให้ส้ไปทำกิเลสซึ่นตรงขั้นกิเลสใึ้นขั้นไปโซดาท่้นไปสุธาชา้นาชนแสลหันหือว่าตั้งไปโสดาบังกรชื่อา่าถึงอริญญาหกแล้วอรบันดา่ันพุทธบริษัทเวลาลิ้นหนึ่งยัที่สัเวันนี้ก็มาพูดกันทั้งเรื่องมรณานุสติสมถทานก็บังเกิงการบังเอิญนที่พระมหาทั้งปอนทะรณะพ แล้วจะมาเลาให้เห็นห่าแล้วก็แยบรวมพุทธบริษัทอ,อย่าคิดแต่ว่าใครตายที่ไหนจตมารู้ทั้งนั้นไม่จริงนะถ้าเขาไม่มาให้เห็นก็ไม่เห็นเขาไม่มาให้รู้ก็ไม่รู้อย่าไปคิดว่าทุกคนถ้าตายแล้วไปอยู่ที่ไหนจตามาตรู้ทั้งหมอันนไม่ถูกต้งองจตมาจะไม่ใช่วาาันไม่ใช่ชานที่จะต้งมีถ้าไม่อยู่ก็ไม่ใช่อย่างนี้เพื่อรู้เพราะมีกังวล แม้แต่ตัวเองก็ป่วยแท้มันสบายยันหนักเวลานี่ห่วงตัวมากไม่โย่ห่วงเพื่อโย่ห่วงเพื่อตายเรยว่าตายไม่ในสติไลยว่าจะคุมควบคุมกำลังใจต้องป่วยหนักจะมาหาทั้งอนทั้งเกิดที่หลังที่เราตายไปแล้วอาจจะมาแก่กว่าคิดว่าไม่ช่าก็คงตายเรื่องความตายน,าน,นีย่บรรดาเป็นุทรวสัจก็เป็นมรณานุสตสิสรรมถาน <c oughs> เป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญของบรรดาแทนพุทธริสัตวท่านจงอย่าลืมอย่าลืมคิดว่าชีวิตนี้มันต้องตายเมื่อคิดอย่างนี้แล้วบรรดาแทนพุทธวิสัทหลายพยางรวบรวมทางความดีหนึ่งมีการให้ทานไว้เป็นปกติอสองรักษาสมไว้เป็นปกติสามกภาวนาเท่าที่กำลังใจจะถึงกันได้จิตใจจับพระพุทธรูปไว้เป็นกำลังใจหรือจับภาพแสวงเป็นกำลังใจ ่นพึ่นทา,างกองบัญญับุญกุศลที่ทำไว้อย่างนี้บรรดาท่านุทธบริษัท้งหลายเมื่อตายจะไม่สิ้นหวังคือจะพบเจอได้ถึงเสื่อความดีอะไรบรรดาท่านุทธบริษัทเวลาหรือไม่ถึงพุทธนาทีขาแลก่อนเอาความสุขวส,ส,ส,สวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแต่บรรดาท่านพุทธาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี